Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission News Insider ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับน้ำว้าพรณชาอารยสัจพงศ์ค่ะ
แล้วก็ผมแจ็คธีราติอีกเช่นเคยนะครับ มาร่วมติดตามข่าวสารประจำวันอาทิตย์กัน
วันวาเลนไทน์พี่แจ๊ค <laughs> ใช่วันแห่งความรัก
อืมวันนี้วันแห่งความรัก นั่นเอง อืม
ซึ่งมีรักมันก็ต้องมี
ก็ต้องมีเลิก
อ่า เป็นธรรมดาเนอะ
ใช่ หรือว่าบางทีเราก็แบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเป็น love hate relationship เนาะ
เฮ้ย ทำไมมันเป็นวันวาเลนไทน์ที่ดูแอบเศร้า
<chuckles>
แต่จริงๆมันก็แบบเป็นเรื่องธรรมดาเนอะ แล้วมันไม่ใช่แค่กับคนรักพี่แจ๊ค บางทีมันก็มาในรูปแบบ
อืม
Love Hate ของประเทศ
ใช่ คือบางทีเวลาเราดูกันในเวทีโลกจริงๆเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะ ถ้าเรามองกันแบบ สนุกสนุกแบบว่าเหมือนเป็นความเออ
เป็นความรักอะอะ
เป็นความรักเงี้ย เราก็จะเหมือนคนสองคนที่มามีความสัมพันธ์กันคุยกันค้าขายกัน
อืม อืม
อะไรอย่างงี้ แล้วก็สามารถที่จะเปรียบเปรยอะไรแบบนี้ได้เนาะ
ตอนแรกก็ยังแบบช่วงจีบกันมันก็จะมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างนโยบายหลายๆสิ่งออกมาเพื่อแบบจีบกันหน่อย
อืม ใช่ก็มาจีบกันอะไรอย่างงี้ แต่พอถึงวันหนึ่งที่รักมันเจือจาง
อ่ะ ก็ ก็จะมีนโยบายเหมือนกัน
อืม
นโยบายกีดกัน
ใช่ ก็อาจจะ เย็นชากันมากขึ้นอืมคุยกันน้อยลง
อืม
หรือว่าอะไรอย่างงี้
ห่างกันสักพัก
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันของเราเลย ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกานั่นเอง อืม ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะได้ยินบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็น Trade War
อืม
หรือว่าเป็นการแบนบริษัทจีนต่างๆ จากทรัมป์ของทรัมป์เองออกมาแบนหัวเว่ยออกมาแบน TikTok พี่คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ อเมริกากับจีนเป็นอะไรกันวะ
อืม
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็รักกัน เดี๋ยวก็เกลียดกัน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยก็อยากจะมาย้อนความหลังกันตั้งแต่สมัยที่ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยเขาเริ่มจีบ
จีบกับ จีบกันใหม่ๆ
อ่าเริ่มทุกอย่างยังหวานชื่นอยู่อ่ามันเป็นยังไง
ว่าแบบ อืม
มันมีที่มาเป็นยังไงเนาะ อย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาปกครองแบบพรรคเดี่ยว ก็คือปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีน ซึ่งแน่นอนถ้าเราพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นการปกครองในรูปแบบของเผด็จการนั่นเอง อืม
แต่ต้องมาเจอกับประเทศที่มาจากความเป็นประชาธิปไตย
อืม อย่าง
อเมริกานั่นเองพี่แจ๊ค
ใช่ ก็คือมีความเสรี
อืม
อย่างมาก มีความอิสระ freedom เนาะ ที่แบบว่าเขาเชิดชูในเขาเรียกว่าอะไร human rights มากๆเนาะ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเหมือนสองขั้วที่มันไม่น่าจะเข้ากันได้อะ แต่ว่าต้องมาเจอกัน
ต้องมาเจอกัน
ใช่ ก็คือจริงๆแล้วอย่างที่เรารู้กันดีว่าในช่วงสงครามเย็นเนี่ย เอ่อ ก็จะเกิดเป็นสงครามระหว่าง โลกที่เป็นคอมมิวนิสต์
ใช่อำ
กับประเทศที่เป็นประเทศเสรี
เช่น อย่างแบบอเมริกากับโซเวียตอืม
อืมก็คืออเมริกากับโซเวียตนั่นเอง ซึ่ง จีนเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นประเทศที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์เนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันดันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคอมมิวนิสต์โซเวียตกับคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขาไม่ถูกกัน
อืม อืม
เออซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นรายละเอียดที่เราก็ต้องไปศึกษาทางประวัติศาสตร์อีกทีนึงแต่ถ้าว่าการที่เขาไม่ถูกกันในครั้งนี้มันก็เป็น เหมือนกับคู่รักที่เพิ่งเลิกกัน
แล้วก็แบบต้องหาคนมาดามใจ
อ่าใช่ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่ดีกับที่ในปีในช่วงยุคเจ็ดสิบเนี่ย
อือฮึ
สหรัฐเนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่าเฮ้ยจีนแบบทะเลาะกับโซเวียตว่ะเราควรที่จะเข้าไป สร้าง สายสายสัมพันธ์กับจีนเพื่อที่เราจะได้ถ่วงดุลอำนาจกันระหว่างโซเวียตกับสหรัฐเนี่ยสหรัฐจะได้มีอำนาจต่อรองมากขึ้น
อืม เพราะจีนก็คือเป็นประเทศแบบใหญ่ จำนวนประชากรก็อันดับ
อืม
หนึ่ง ของโลก
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยก็คือในปีในช่วงยุคเจ็ดสิบเนี่ยประธานาธิบดีนิกสันช่วงนั้นเนี่ยก็ประกาศเลยว่าเขาจะสถาปนาความสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่มากขึ้นเพื่อที่จะถ่วงดุลตอนนั้นเนี่ยคืออเมริกาไม่ได้คิดหรอกว่าจะเข้าไปในแง่มุมของเศรษฐกิจการลงทุนอะไรแต่แค่คิดว่าอยากจะได้จีนมาเป็นพวกมาเป็นเพื่อนจะได้ถ่วงดุลอำนาจกับทางโซเวียต
อืม อันนั้นก็คือในช่วงสงครามเย็นใช่ไหมพี่แจ็คอืม
อ่าในช่วงสงครามเย็นในช่วงปีเจ็ดสิบอันนี้คือเขาเรียกอะไรเป็นจุดประสงค์แรกเลยของอเมริกา
อืม
แต่ว่าทีนี้แน่นอนว่าในช่วงนั้นเนี่ยจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดทางด้านการเมืองการปกครองไม่ตรงกันเนี่ย
อืม
มันก็มีอาจจะมีทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของสิทธิมนุษยชนต่างๆเนาะว่าในประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นเผด็จการก็อาจจะมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนบ้าง มีอะไรที่แบบว่ามันไม่ตรงไปตรงมาบ้างในบางทีแต่ทว่าอเมริกาก็หลับหูหลับตามาโดยตลอดเพราะว่าอยากให้จีนเนี่ยอยากจีบจีบอยากจีบให้ติดไง
อืม
อืม
ก็ต้องแบบว่าออกโปรด
ใช
ีๆ มาให้เขาแบบว่า
่
เออ ตกลงปลงใจกับเรา
ใช่จนความสัมพันธ์เนี่ยมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลาสามสิบปีก็คืออเมริกาก็จีบแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้ชอบเท่าไหร่เพราะว่าจีนเนี่ยแบบโอ้เป็นเผด็จการไม่ชอบแบบว่าคนในประเทศอเมริกาเองก็ไม่ค่อยชอบจีนเหมือนกันเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
แล้วในช่วง
คือเหมือนสถานะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
อืม
คือเหมือนกับยังเป็นคนคุยอยู่ ยังไม่ใช่แฟน
ใช่แล้วในช่วงนั้นเนี่ยคือคนประชากรในสหรัฐเนี่ยเขาก็มีความกลัวคอมมิวนิสต์มากแล้วเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดรัฐบาลไปยุ่งกับ
<chuckles>
คอมมิวนิสต์มากเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยประเทศอื่นก็จะคิดว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยมันดีหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างนี้ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันก็กุกูกักอย่างเงี้ยมาเนาะก็แบบว่าคุยคุยกันจีบจีบกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดตัวสักที
ออา เมื่อไหร่จะคบ <chuckles>
อ่า จนมาถึงปีสองพันหนึ่งครับ
อืม
น้องน้ำว้า
ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ?
ประธาน อ่าก็คือเรียกได้ว่าชัดเจนแบบว่าเปิดตัวลงเฟซลง ไอ จี กันเลยทีเดียวเออ
โอ้โฮ หลาย ๆ ประเทศต้องไปตามคอมเมนต์นะเนี่ย <chuckles>
ใช่ก็คือในช่วงยุคของประธานาธิบดีบิลคลินตันในปีสองพันหนึ่งเนี่ยก็สุดท้ายแล้วสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยก็มีการออกกฎหมายความสัมพันธ์จีนซึ่งชื่อเนี่ยก็คือ ยู เอส Sino Relation Act ในปีสองพันหนึ่งแล้วก็ให้สถานะกับประเทศจีนเนี่ยเป็นเนี่ยฟังชื่อดีนะเป็น
อืม
Permanent Normal Trade Relation
ชัด
permanent
ชัดเจน
ก็คือต่อไปนี้เราจะเป็นคู่ค้ากับจีนตลอดไปอ่าให้สถานะ
อื ม
ในการเป็นคู่ค้าแบบว่า
เหมือนเหมือนได้คำมั่นสัญญาว่าแบบ เออ รักเธอตลอดไป
ใช่ก็คือยอมรับและเราจะมาทำการซื้อขายทำการลงทุนกันนะอะไรอย่างเงี้ยโดยผลพวงจากการออกกฎหมายอันเนี้ยเข้ามาเนี่ยก็ทำให้บริษัทในอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปลงทุนในจีนได้อ่าบริษัทในอเมริกาเองก็เริ่มที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศจีนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรงงานต่างๆร้านอาหารโรงแรมก็คือจีนเนี่ยเขามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า
<chuckles>
ประชากรเขาเยอะ
ทำให้ค่าแรงถูกหรือเปล่า
ค่าแรงเขาถูก
อืม
แล้วก็ demand สูง อ่าอย่างเช่น
ก็คือเหมือนกับเราปล่อยของเข้าไปยังไงก็ขายได้
ใช่ก็คือมีความต้องการสินค้าเนี่ยเยอะเพราะว่าคนเนี่ยเยอะแต่ว่าแน่นอนว่าพอ
อืม
บริษัทอเมริกันต่างๆเนี่ยเริ่มย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศจีนใช่ไหมมันก็เกิดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เหมือนอเมริกาก็สูญเสียตัวตนไปนิดนึง ก็คือการที่ โรงงานในอเมริกาเนี่ยเริ่มปิดตัวแล้วก็ย้ายออกจากประเทศทำให้คนอเมริกาเนี่ยตกงาน แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ส่งผลเยอะมากเท่าไหร่ มันก็ค่อยๆเป็นเอฟเฟกต์ที่มันค่อยๆสะสมสะสมสะสมกันมาเรื่อยๆเหมือนเป็น toxic relationship อืมก็คือแบบก็ต้องทนทนกันต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าทีนี้เนี่ยผลต่อมาที่มันตามมาเลยเนี่ยที่มันเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นหลังจากการออกกฎหมายอ่า ยู เอส and Sino Relation Act เนี่ยก็คือการที่การค้าระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยขาดดุลมาโดยตลอด
แต่พอมาลองคิดอะพี่แจ็ค
อืม
ทำไมมันถึงขาดดุล เพราะว่าแบบมันเหมือนจะเป็นมันดูคล้ายเหมือนจะเป็น win-win situation นะพี่แจ็ค
อ่าถูกต้อง
อย่างเช่นบริษัทหนึ่งเป็นผู้ส่งออกไปให้
อืม
แล้วอีกได้อีกประเทศหนึ่งก็คือเป็นผู้ผลิตมาให้เรา
อืม ใช่ก็คือจริงๆถ้าเรามองกันง่ายๆเลยก็คือว่าเหมือนพอบริษัทของอเมริกาเนี่ยเขาย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่จีนใช่ไหมเขาก็ต้องส่งวัตถุดิบต่างๆเนี่ย
อืม
ออกไปที่ประเทศจีนเพื่อที่จะไปผลิตเป็นสินค้าอย่างเช่น iPhone อย่างเงี้ยเขาก็ต้องส่ง
ชิ้นส่วน
วัตถุดิบ ต่างๆชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปแล้วก็ไปประกอบที่จีนเพราะว่าแรงงานมันถูก
อือฮึ
แต่ว่าพอประกอบเสร็จเนี่ยก็ต้อง ขนส่งสินค้าที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเอามาขาย ในประเทศอเมริกาซึ่ง จากเราส่งชิ้นส่วนไปเนี่ยอาจจะชิ้นส่วนละห้าบาทแต่พอกลับมาเป็น iPhone นี่เป็นเครื่องละเป็นหมื่น
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดการขาดดุลตรงนี้เกิดขึ้นในในหมวดหมู่ของสินค้าในหลายๆประเภทแล้วการขาดดุลเนี่ยมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆก็คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนเป็นโปรที่อเมริกาเนี่ยเขาให้กับจีนแล้วก็จีนก็แบบว่า อ่า take advantage หรือว่าเอาเปรียบจากตรงนี้เนี่ยมาโดยตลอด
คือเหมือนกับว่ามันเป็นโปรโมชั่นที่ฝั่งจีนอะ
อืม
ทำให้ฝั่งจีนเรียกได้ว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยใช่ไหมพี่แจ๊คเพราะเหมือนกับฐานการผลิตที่เราจะแบบคุ้นเคยกับคำว่า
ใช่
made in China เนี่ย
อืม
กันมาแบบหลายสิบปีอยู่นะกับการแบบทุกอย่างผลิตที่จีน
ก็คือกลายเป็นว่าทำให้จีนเนี่ยกลายเป็น Factory of the World หรือว่าเป็นโรงงานของโลกเลย
อืม
ก็คือผลพวงเนี่ยก็คือมาจากการที่ความสัมพันธ์ของอเมริกากับจีนเนี่ยแบบดีขึ้นมากๆในช่วงของปี สองพัน นั่นเองก็คืออันนี้เป็นผลพวง แต่ทว่าแน่นอนว่า พอทุกอย่างมันหวานชื่นเนาะ
อืม
พอไปถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อยๆถดถอยลง อืม
เพราะเหมือนมันมี เรียกว่ามันมีปัญหาสะสมมาพี่แจ็ค ที่พี่แจ็คบอกว่าพอมันขาดดุลใช่ไหม
ใช่
พอมันประเทศนึงขาดดุลอ่ะ
อืม
มันก็เชื่อว่าถ้าเกิดเป็นประเทศเราเราก็ต้องรู้สึกไม่พอใจเนอะว่าแบบเฮ้ยคนที่เสียผลประโยชน์กลายเป็นฉัน
ใช่
ทั้งๆที่แบบสัญญาที่เราสร้างกันขึ้นมาเอง
อืม
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแบบบางทีมันก็เป็นข้อเสียที่เราหลับหูหลับตาเนาะแล้วก็แบบให้มันดำเนินต่อไปจนสุดท้ายเนี่ยมันก็กลายมาเป็นส่งผลกระทบต่อตัวเองในภายหลัง
อืม อืม
โดยในปี สองพันเก้า เนี่ยเอ่อสหรัฐอเมริกาเองก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เราโดนเอาเปรียบมากเลยทางการค้าอะไรอย่างเงี้ยเรามาเปิดโต๊ะเจรจากันดีกว่า ว่าเราจะทำยังไงกันดีในเรื่องของการค้าเนี่ยที่มันดูเหมือนมันจะมีปัญหาแล้วก็เอ่อแบบมันทำให้แบบว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้วไม่ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาเขาก็กล่าวหาจีนเนาะก็คือเริ่มที่จะกล่าวหาจีนว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงตลาดของเอ่อตลาดสินค้าของจีนหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่าในอเมริกาจริงๆแล้วมันเป็นการค้าแบบเสรีเนาะ
อืม
ก็คือรัฐบาลเนี่ยจะไม่ได้มีอำนาจเข้าไปควบคุมการทำงานของภาคเอกชนหรือว่าอะไร แต่ว่าในของจีนเนี่ยมันเป็นตรงกันข้ามอะ
อืม มันก็อาจจะเป็นการด้วยระบบการปกครองที่มันแตกต่างกันน่ะ
อาถูกต้องครับ
การกระทำต่อการตลาดหรือว่าการค้าขายมันก็อาจจะสวนทางกันทำให้เกิด
อืม ใช่
เกิดความ
ไม่เข้าใจกันอืม
ไม่เข้าใจกัน
แล้วก็แบบอาจจะไม่แมตช์กันในตรงนี้ ซึ่งมันทำให้เอ่อการเจรจากันในปี สองพันเก้า เนี่ย มันก็เหมือนเป็นสัญญาณหนึ่งแล้วที่บอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แบบความสัมพันธ์เรามันเริ่มไม่โอเคหรือเปล่า
เหมือนมีความระหองระแหงเป็นสัญญาณออกมา
เออมัน เราเริ่มทนไม่ไหวแล้วกับโปรที่เราให้ไปเนี่ย เราอยากจะขอคืนบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องมันก็มาถึงจุดพีคในปี สองพันสิบสอง ก็คือมันมีประเด็นในเรื่องของการส่งออกแร่ rare earth ซึ่งจีนเนี่ยเขาเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่มากๆ และอเมริกาเนี่ยต้องนำเข้าแร่ rare earth จากจีน แต่ทว่ามีการเหมือนกับว่ารัฐบาลของโอบามาเองก็มีความสงสัยว่าเฮ้ยรัฐบาลจีนแบบว่าเข้ามาควบคุมการผลิตหรือว่าการ supply แร่ rare earth นี้หรือเปล่า จากปัญหาที่มันสะสมมาเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาอย่างยาวนานเนี่ยสุดท้ายเนี่ยในปี สองพันสิบหก สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของอดีตประธานาธิบดีชื่อดังเลย
อืม
อย่าง
โดนัลด์ ทรัมป์
โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ชูนโยบาย America First ขึ้นมาก็คือไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
ไม่ไหวแล้วเราต้องเอาตัวเรามาก่อนบ้างแล้ว
อืมคนในชาติเรา
อะไรอย่างเงี้ย อืมก็เลยทำให้เอ่อรัฐบาลสหรัฐอเมริกาตอนนั้นเนี่ยเริ่มที่จะเอ่อเก็บภาษีสินค้าที่มาจากจีนเนี่ยเยอะมากขึ้น
อืม
ทำให้สินค้าจากจีนเนี่ยเริ่มที่จะทำให้ supply chain เนี่ยมันเริ่มมีปัญหา ทำให้สินค้าที่นำเข้ามาจากจีนเนี่ยมันเริ่มไม่คุ้มละที่จะเอาเข้ามาขายที่อเมริกา
เพราะว่าเมื่อมีการเก็บภาษีสินค้ามันก็จะแพงขึ้นไงพี่แจ๊ค
ใช่ถูกต้องครับทำให้สินค้าจากจีนเนี่ยมันแพงขึ้นแล้วก็นโยบายนี้เป็นการสนับสนุนให้คนอเมริกันเนี่ยใช้สินค้าภายในประเทศมากขึ้น
อืม
มันเลยทำให้เอ่อการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยมันกลายเป็น trade war ในที่สุด
ใช่แล้วว่าอีกเรื่องหนึ่งอะพี่แจ๊คว่าคือเรื่องแรงงาน
อืม อ่า
เพราะอย่างสมมุติว่าพอเราย้ายย้ายการผลิตไปที่จีน
อืม
ก็กลายเป็นว่าอ่ะคนจีนก็คือมีงานทำมีโรงงานไปเปิดทำนู่นทำนี่ปุ๊บแล้วฐานการผลิตจากที่เมื่อก่อนมันเคยผลิตที่สหรัฐอเมริกาเราต้องย้อนกลับมามองว่าเฮ้ยแล้วคนที่เขาเคยทำงานในโรงงานในอเมริกาล่ะแล้วโรงงานในอเมริกาปิดตัวเพราะเขาย้ายกันไปหมดไปที่จีนอย่างเงี้ย
อืม อา ใช่
อืม
ก็ทำให้อาอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ในที่สุดคนอเมริกันก็รู้รู้สึกว่าเราเลือกประธานาธิบดีทรัมป์กันดีกว่าที่เขาจะเข้ามาปกป้องแรงงานต่างๆเหล่านี้เนาะ
อืม เพราะปัญหาเศรษฐกิจของอเมริกาที่ตั้งแต่สมัยรัฐบาลของบารักโอบามาก็คือเรื่องของการตกงานอัตราการว่างงานที่สูงมากๆเลยนะคะในสหรัฐอเมริกา
ใช่ ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาออกออกนโยบาย America First หรือ Make America Great Again เนี่ย
อืม
มันทำให้กระทบต่อเศรษฐกิจจีนมากเพราะเศรษฐกิจจีนเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าโอ้โหแบบส่งออกมาที่อเมริกาเน้นการลงทุนจากอเมริกาอย่างมากพอเจอพอเจอทรัมป์เข้าไปเนี่ยโอ้โหไปไม่เป็นเหมือนกัน
อืม อืม
สุดท้ายแล้วจีนก็เราก็สุดท้ายแล้วมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าจีนก็เลือกที่จะใช้ไม้แข็งกับสหรัฐเหมือนกัน
อืม
ก็คืออเมริกาทำอะไรจีนก็ทำอย่างนั้นบ้างก็คือสุดท้ายแล้วสีจิ้นผิงเองก็เก็บภาษีจากสินค้าที่มาจากอเมริกาเหมือนกัน
อืม
ทำให้สุดท้ายแล้วมันเป็นสงครามมากกว่าการประนีประนอมกันมากกว่า
อืม
อืมซึ่งในสุดท้ายแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือที่เราหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาพูดเนี่ยเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองก็เพิ่งจะได้ประธานาธิบดีคนใหม่
โจไบเดน
นายโจไบเดน
อืม
แล้วเขาก็มีการจับตามองกันเป็นอย่างมากว่าแน่นอนว่านายโจไบเดนเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่มาจากพรรคเดโมแครต
อืม
ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
จากรีพับลิกัน
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนโยบายทางด้านการต่างประเทศในเรื่องของจีนหรือเรื่องของการต่างประเทศต่างๆทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีแนวทางที่แตกต่างไปจากของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกัน
อืม
มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของจีนแล้วก็อเมริกาเนี่ยมันน่าจับตามองหลังจากวันแห่งความรักวันนี้
ใช่ค่ะ
ว่ามันจะพัฒนาหรือว่าจบลงอย่างไร
ใช่เพราะว่าสุดเพราะสุดท้ายแล้วอะสำสิ่งที่สำคัญที่สุดในของแต่ละประเทศก็คือประชาชนเนอะคือไม่ว่าจะประเทศไหนรวมถึงประเทศเราด้วยเราก็อยากจะให้แบบคนในประเทศของเราเนี่ยมีงานทำ
อืม อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี
อืมแล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยมีในเรื่องของโควิดด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้เอ่อความตึงเครียดหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมันอยู่ในจุดที่เปราะบางหรือเปล่าแล้วนโยบายใหม่ๆที่ออกมาโดยรัฐบาลของนายโจไบเดนเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจว่ามันจะทำให้ trade war มันแรงขึ้นหรือว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจโลกบ้างเพราะว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยก็ถือเป็น อันดับต้นเลยของในเรื่องของเศรษฐกิจที่มีขนาดที่ใหญ่โตมากๆ
ใช่ แต่ยังในวันแห่งความรักนะคะ
อืม
เราก็ยังเชื่อว่าความรักก็น่าจะแบบเป็นพลังในการแบบขับเคลื่อนทุกสิ่งไม่ว่าจะแบบเศรษฐกิจหรือว่าการผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปนะคะ
อืม อืม
ก็เลยก็เอาใจช่วยเนอะทั้งสองฝ่ายทั้งประเทศจีนแล้วก็อเมริกานะคะ
ใช่ อืม จริงๆพี่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราร่วมมือกันเนี่ยเราเชื่อว่าเราน่าจะสามารถที่จะสร้างโลกที่มันน่าอยู่ขึ้นได้เนาะสำหรับวันนี้ก็แบบเป็นเรื่องราวที่เราคิดว่าเอามานำเสนอในมุมมองที่มันไม่หนักไปเกินไปเนาะก็คือแบบว่าเอาเรื่องความรักเนี่ยมาผสมกับเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าอะไรต่างๆก็
อืม ใช่ ใช่
ถือได้ว่าถ้าหากว่าชื่นชอบหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มากันได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง Mission News Insider มาโดยตลอดสำหรับวันนี้พวกเราสองคนสวัสดีครับ
สุขสันต์วันแห่งความรักค่ะ
MissionNewsInsider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก